น้อยบันไดเลื่อน ดูเด็กวิ่งสวนลงอ่ะ ถอดเกิบ หืม กินเปล่าไอติมอ่ะ ฮะ น้อยบันไดเลื่อน อืม ดูเด็กวิ่งสวนลงอ่ะเอ็งทำอะไรอ่ะ ถอดเกิบ ไปเด้ ถอดเกิบ อุ้ย เอาเอาเอา เอา เอา มันถอดเกิบเดิน มันทำไมต้องถอดเกิบเดิน ไอ้กลัวอะไร น้อยอ่ะดูดู ถอดรองเท้าเดินกลัวอะไร
กลัวลิฟต์หนีบครับ
ลิฟต์ที่ไหนบันไดเลื่อน ทำไมอ่ะ เอามาจากไหนรู้ได้ไง
เขาบอกครับ
ใครบอก
ก็น้อย เลยดูในทีวี
เรื่องอะไร
<laughs> บันได ลิฟต์ลิฟต์นั่นแหละบางครั้งก็บันไดเลื่อนนั่นแหละ ตกใจหมดเลย
เพราะอะไร
<laughs> เห็นได้ข่าวเลยเดินจริงๆตกใจเลย
เองกลัวอะไร
ก็ มันหนีบอะ
ฮะ กลัวอะไรนะ
กลัวบันไดเลื่อนหนีบเกือบ
กลัวบันไดมันเกิบครับ โอ้ย โอ้ยเนาะ อืม ไม่กล้าลงกลัวบันไดเลื่อนกิน เออเดือดร้อนพี่เขาเลย ขอบคุณพี่เขาด้วยครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ